นี่คือเงิน แบงค์อยากเอาไหมคนไหนอยากได้ก็มาขอที่ เดี๋ยวก็เอามาให้ อันนี้แบงค์สีเทานี่กับแบงค์สีเขียวคนไหนหักแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก เห็นไหม เฮ้ย
แบงก์อันเนี้ยใช้ทำอะไรบ้างได้บ้าง
เอาไว้ไปจ่ายเงิน
หรอซื้ออะไรได้บ้างล่ะลูก
เอาคน เชื้อไหนทั้งหมดไปเลย
หรอ
คนไหนอย่างแรกก็มาเอาสิ
ขอหน่อยได้ไหม
ฟังให้น้องฟังนีโอก่อนนะ
โอเคโอเค
นี่นะคือเดินอยากเอาก็มาเอาเลยแม่มานี่
มีสีอะไรมั่งไม่เอามีสีอะไรมั่งเงินลูกอ่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าไม่รู้บอกป๊าป๊า
สี น้ำตาลน้ำตาล
สีน้ำตาล
น้ำตาลอีกกับน้ำตาล
อืม
กับแบงค์สีห้า แบงค์สีห้า
สีม่วงหรือเปล่าแบงค์500อ่ะ
กับแบงค์สีแดง
อ่า
แบงค์แดงแบงค์เขียว
He make video now นะ
แบงค์
อืม record ด้วยนะ
เขียวกับแบงค์สีเทากับแบงค์สีลาย
จะไว้ให้ป๊าป๊าดู
กับแบงค์สี ชิม กับแบงค์สีเขียวกับแบงค์สีเขียว
ทั้งหมดมันกี่แบงค์อะลูก
10 150 บาท
พูดดีพูดจริงสิ
10 บาท105 บาท
อ๋อซื้อมา10 บาท
จ่ายเยอะเลยนะ
เออ
ไหนอยากได้ก็มาเอาเลย
อุ้ยเออให้ลูกไว้เก็บไว้เถอะ
เก็บกระบาลในชายนี้นี่ดูสินี่ เห็นไหม
<laughs>
จะหัวเราะมาอยู่แต่สักทีนะ
ตามป๊าป๊าสิเอาตังค์ไว้ไหน
เนี่ยต้องเอาอย่างมันด้วย ขาก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย ขาไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ บานาน่า